อยากเล่นน้ำ
เออหายอยากเล่นน้ำ
ว่าแม่นบ่เป็นหยัง
คือบ่เอาเล่นรถ
ขอลงบ่ลง
เอาลงมาลง
อยากนั่งเรือ
ค่ะพี่น้องค่ะสิพาเมื่อแล้วเด้อมื้อนี้มาเช้าจนค่ำพี่น้อง
ร้อนป่ะลูก ร้อนป่ะ ร้อนไหมลูก ไม่ร้อนไหม
กี่ดิน
ไปแล้วเด้อปูเด้อวันที่31มาใหม่
ร้อนใช่ไหมลูก ร้อนเลย
ค่ะเลี้ยวเห็นอย่างนั้นก็สิเป็นทำหน้าค่าเลยเนาะ ทำหน้าค่าเนาะ เลี้ยวเห็นอย่างนั้นเป็นทำหน้าค่าเด้อพี่น้องเด้อสูงๆอยู่พุ่น ค่ะถ้าพี่น้องท่านใดอยากมาเที่ยวค่ะเดี๋ยวแอดสีช่องให้นะคะท่าเรือวิสาหกิจชุมชนดอนโพเด้อพี่น้อง
หาดใต้ น้ำเรือ
โอ้ค่ะ โอ้ ต้องเอา อยากมาเล่นก็ได้เล่นบ่ได้
เพราะน้ำเขื่อนมันไหลลงมา น้ำเขื่อนไหลลงมากัน แค่แบบใต้ หลายๆกัน ย่ามฝนกันไปลุยน้ำ
ค่ะท่าเรือวิสาหกิจดอนโพเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังไดก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะอยากมาเที่ยว ปักหมุดหรือว่าตั้ง GPS มาได้เลยนะคะพี่น้องค่ะท่าเรือวิสาหกิจดอนโพค่ะพี่น้องค่ะ ปู่อือลือราชานาคราชเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะคุณแม่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม่คะมาเยี่ยมมายามอีกคือเก่าแม่มาอยู่น้ำจนแต่เช้าฮอดค่ำคือเก่า
จ้าจ้าจ้า
<laughs> ค่ะ ค่ะเป็นจังไรเนาะค่ะคุณแม่ค่ะพ่อเห็น FC ให้ตาม ท่าเรือวิสาหกิจ ชุมชนดอนโพให้แน่ว่าสั่นค่ะแม่
โอ้
ค่ะ
จ้า
ก็สิมีพี่น้องเฮาฮู้จักหลายแล้วแม่บัดนี้
ค่ะก็มีอยู่ค่ะพี่น้อง ผู้นั้นผู้นี้เพิ่นก็มาเนาะ
ค่ะ
ผู้ลางคนเพิ่นก็โชคดีเพิ่นก็มาแต่ว่าถือว่าหลายอยู่งวดนี้นะงะหลาย
ค่ะ อืม
เพราะว่าสิมาจาก มาจากกรุงเทพ
ค่ะ
มาจากกรุงเทพนี่เพิ่นสิได้อยู่เพิ่นบอกว่า เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็บอกว่าอันแม่ซื้อแน่เด้อตัวนั้นตัวนี้
ค่ะ
แต่ว่าแม่ก็บ่ใครซื้อปานใดหั้นนะ
ค่ะ
เพิ่นก็ได้มาอยู่บัดที่นี่ก็จะมีเพื่อนอยู่คำชะโนดนี่ล่ะ
ค่ะ
เมื่อนั้นเพิ่นมาเพิ่นก็เลยลงไป
ค่ะ
เพิ่นก็ ไปจับลูกบอลนั่นละอยู่น้ำหลังปู่เฮาหันเพิ่นก็ได้03บ่หรือ30ที่เลขมันออกเนาะ
ค่ะ โอ้ออกมันเลขมันออก03
จ้ะหันละเพิ่นก็ไปจับเพิ่นก็เลยได้
อืม
เพิ่นได้80,000เพิ่นว่าซั่นค่ะเพิ่นได้80,000 ที่นี่เพิ่นก็เลยเฮ็ด
โอ้ค่ะ อืม
มาเพิ่นก็เลย มีผลหมากรากไม้มีพญานาคอีหยังนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ เก้าเศียรเพิ่นเอามาไหว้ปู่แล้วเพิ่นก็สิมียายมานำสองสามยายนี่ล่ะ
ค่ะ
มาที่นี่มาตาเพิ่นก็เลยพาไปเฮ็ดเนาะก็เลยไปบอกเพิ่นว่าเพิ่นโชคดีจังซั่นจังซี่นะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยขอว่า คันแม่น เพิ่นได้อีกปังๆอีกเพิ่นก็สิมาอีก
ค่ะ
ก็พอแล้วเรียบร้อยแล้วรถ กับ เพิ่นก็เลยว่าเอ้าคันแม่นสิให้ อีหลีก็ให้ลูกให้หลานเห็นแน่นอค่ะเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
จ้า อืม
เพิ่นก็เว้าบ่ทันได้โดนได้ใบไม้มันก็หล่นลงมาใบหนึ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันจัดจัดแต่ว่าหล่นหาหล่นใส่ยายเฒ่าเฒ่า
ว่า
จ้าโยนหล่นใส่ยายผู้เฒ่า
ค่ะ
ยายก็เลยบอกว่าเอ้า แม่นอีหยังคือมาหล่นใส่ตักเพิ่นจังซี่นะก็เลยพากันเอาขึ้นมาเบิง
ค่ะ ค่ะอืม
ก็เลยเห็นแน่ ยายผู้เพิ่นจับได้น่ะ
อืม
เพิ่นก็ว่า92
ค่ะ
แต่ว่าเฮาผู้เบิงผู้นำเพิ่นนี่เฮาก็ว่า62 จังซี่นะค่ะ
อื ม ค่ะแต่ว่า92กับ62นี่ลางเทื่อผู้ลางคนเพิ่นก็ว่า มันอาจสิกลับหัวกลับหางสิเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะเพิ่นว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
แต่ว่ายายก็บ่
อืม
ก็บ่อันนั้นดอก แต่ว่าเฮาก็เห็นจั่งซั้นหั้นนะค่ะเฮาก็เห็นจั่งซั้นเฮาก็เว้าไปตามเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคิวบ่แม่นอันนั้นก็อยู่นำปู่ล่ะเนาะค่ะ ผู้เพิ่นสิให้เนาะ
ค่ะ
เออเพิ่นว่าเพิ่นสิให้นี่ล่ะ
อืมตัวเพิ่นหันว่า
ก็ เพิ่นว่า 92
92 ค่ะแต่คุณแม่ไปเบิ่งนำเพิ่นผัดเป็น62 อ๋อค่ะเขาก็กันไว้เทิง62 เทิง92 เนาะแม่เนาะ
ผัดเป็น 62 ค่ะเป็น 62 แม่น แม่นค่ะกระทั่ง62 92หั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามาแต่ละงวดละงวดนี่มานี่ก็
อืม
บ่สิมีทุกงวดเนาะที่มีลูกค้ามาเพิ่นก็ว่าเพิ่นปังๆเพิ่นก็มา
ค่ะ
จั่งซี้นะมันก็บ่คือกันเนาะเฮาสิเว้ากำหนดกฎเกณฑ์ว่าเออตัวนี้ล่ะว่าคักว่าแน่เนาะ
ค่ะ ค่ะก็คือว่าถ้าผู้ใดมักนำก็ลองเสี่ยงเบิ่งลองหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะแม่เนาะ
จั่งซี้ แม่น แม่นค่ะคันผู้ใดว่ามักนำก็
อืม
อยู่นำโชคเนาะค่ะบางเทื่อก็หาโชคเฮามี
ค่ะแม่น ค่ะบุญพาวาสนาบ่เท่ากัน
เฮาก็ได้บุญพาวาสนาส่งเฮาสิได้มาค้ำมาสู่เฮาสิได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นเนาะ
ค่ะแม่ค่ะสิได้ตอนนี้เฮาทางนั้นเพิ่นก็เห็นนั่นแอดเห็นยอดผู้ละซาวผู้ละหยังเอาไว้ท่าเฮ็ดอัน
เออค่ะเออ อันเพิ่นสร้างโบสถ์ค่ะค่ะ
โบสถ์เนาะแม่เนาะสร้างโบสถ์สร้าง
เพิ่นสร้างโบสถ์ตาเพิ่นพาเว้าพาว่าก็ขอสร้างโบสถ์แหน่เฮาก็สิได้เป็นฐานใหญ่เพิ่นสิยกไวๆนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
โบสถ์วัดนันทรารามมงคลเฮานี่ล่ะค่ะ เพิ่น
ค่ะแม่อืม
จะยกเดือนหน้านี่แหละเพิ่นมาเว้ามื้อเช้านี่กรรมการเพิ่นก็ลงมาอยู่
อืมบัดนี้อั่น5 FC เนาะค่ะอยู่ทางไกลเนาะค่ะเพิ่นอยากเห็นแอด อันคุณแม่เพิ่นอยู่ไสน้อนี่ค่ะก็สิอยู่ท่าเรือวิสาหกิจ
ชุมชนท่าเรือวิสาหกิจชุมชนท่าเรือบ้านโศกโพ
ค่ะ
ค่ะก็มาได้เลยเนาะค่ะยินดีบริการทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เบิดทุกอันทุกแนวหั่นล่ะค่ะ
ค่ะให้ว่าสะดวกเบิดคุอย่างค่ะเนาะแม่สะดวกค่ะสะดวกเทิงบ่ว่าสิเป็นบ่อนพักบ่อนเซานี่ก็ติดต่อได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ก็ขอต้อนรับแม่นอยู่ค่ะ สะดวกยัง โอ้ติดต่อได้อยู่ค่ะ แต่ว่าของท่าเรือเฮานี่เฮาก็บ่ได้อันนั้นดอกแต่ว่าเฮาก็มีพี่มีน้องพอติดต่อให้ได้ค่ะบ่องหม้องพักหม้องเซา
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คันว่ามาโอ้อยากพักอยากเซาเนาะ
อืม
อันแม่เอ้ยติดต่อเออห้องพักห้องเซาให้แน่
ค่ะ
โทรมาเฮาก็เว้านำค่ะเว้าจั่งซี้
ค่ะที่อยู่ก็ตามที่แอดขึ้นเลยเนาะตรงท่าลงท่าเรือเนาะท่าเรือวิสาหกิจสิมีเบอร์โทรเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
แม่น แม่นค่ะ มีเบอร์โทรค่ะ มีเบอร์โทรเรียบร้อยจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเฮาแหน่เด้อค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เบิดซุผู้ซุคนหั้นล่ะทั้งผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลพร้อมเนาะค่ะ
ค่ะแม่ค่ะ
ค่ะก็ช่วยอุดหนุนแหน่ค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะมานี่ก็ประทับใจค่ะคุณแม่ค่ะทางแอดมินก็มาก็ประทับใจหนึ่งห้องน้ำก็สะดวกสบายสะอาดสะอ้านค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า จ้า ค่ะ
บ่ว่าสิขึ้นไปดอนพ่อตาเพิ่นก็พาเว้าพาว่าพาโอ้ดีค่ะพี่น้องค่ะคักพ่อตาเพิ่นก็เว้า พาเว้าพาว่าคือว่าเฮา มาฮอดมาถึงนี่ปรากฏว่าอบอุ่นกว่ากันค่ะพี่น้อง ถ้าขึ้นไปเทิงดอนแล้วสิเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ามันก็ขึ้นไปเทิงหั้นก็รู้สึกว่าสิร่มรื่นเนาะค่ะ ขึ้นไปในเกาะมันก็จะร่มรื่น
ค่ะแม่นแม่ ค่ะ
เย็นสบายค่ะ ก็คันมาเฮาก็ให้ลูกให้หลานนำไป
อืม
เกาะเฮาก็บ่ได้ปล่อยให้พี่น้องเฮาไปซื่อๆดอกค่ะหาแขกหาคนหลายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หาแขกหาคนหลายก็ย้านไปบ่ถูกว่าโอ้ยสิขึ้นไปจั่งใดไปหาตาจั่งใดจั่งซี้เนาะค่ะ
ค่ะ
เฮาก็มีลูกมีหลานนำพาส่งฮอดที่พุ่นล่ะค่ะบัดแล้วก็ เสร็จแล้วเรียบร้อยก็พาขึ้นเรือล่ะค่ะก็มาค่ะ
ค่ะแม่ จังว่าประทับใจค่ะมาท่าเรือประทับใจอยู่แม่ค่ะ
จ้า
ค่ะ
คันมันจั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณ
ค่ะ
ให้เฮาหลายๆเนาะค่ะจ้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะคุณแม่คะมานี่ก็อบอุ่นคุณแม่เพิ่นก็ต้อนรับดีค่ะพี่น้องค่ะบ่ว่าสิพาเฮ็ดพาทำพาเว้าพาว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มาหาคุณแม่เพิ่นได้เนาะค่ะท่าเรือวิสาหกิจ
จ้า ชุมชนท่าเรือบ้านโสกโพค่ะ
ค่ะค่ะค่ะยินดีต้อนรับทุกมื้อเนาะแม่เนาะบ่มีมื้อปิดเนาะแม่
จ้ะ ค่ะยินบ่มีมื้อปิดค่ะ ยินดีต้อนรับทุกวัน
ค่ะ
จนพุ่นล่ะค่ะตั้งแต่เช้าจนฮอด5 โมงแลงเพิ่นปิดเกาะพุ่นล่ะค่ะ
ค่ะ
จ้า
ค่ะบรรยากาศก็สิมีตัวดีตัวเด็ดฝากอยู่เด้อเนาะแม่เนาะ ค่ะอันนี้
จ้าจ้าจ้าจะเอาแต่ใดล่ะเนาะค่ะจ้าก็นั่นแหละ
ค่ะนี่ละ ค่ะ เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ ตัวเดียวแคนๆนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ9262ค่ะพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะมักกะจัดคัดกระพานเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นสื่อกลางหรือว่าเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถือผิดบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง ก็อย่าลืมหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะลอตเตอรี่ค่ะพี่น้องเพื่อเพิ่นแบ่งรางวัลที่หนึ่งให้พ่อแม่พี่น้องมันก็เป็นไปได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสิได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างหรือว่ามาเที่ยวมากราบปู่อือลือนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะแล้วก็มาท่าเรือวิสาหกิจชุมชนนำอีแม่เนาะค่ะบ้านโศกโพเฮานี่เนาะแม่เนาะค่ะ
จ้าค่ะจังใด ค่ะ จังใดก็ขอขอบคุณทาง FB หลายๆเด้อค่ะ
ค่ะ
ขอบุญขอบคุณหลายๆค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะทั้งช่องก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะแม่ค่ะจอมือจอเว้นนี่ก็สิได้มานำอีกได้แม่
จ้า จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
อย่าลืมตามเลขที่ว่างูเผือกขึ้นรถเพิ่นเด้อแม่
ค่ะคันแม่นเพิ่นมาก็สินำให้ค่ะ
<laughs> ค่ะสินำให้
จ้าคัน
ค่ะแอดก็สินำงูเผือกขึ้นรถเพิ่นให้ฝากตอนอีกเนาะแม่เนาะค่ะ
จ้าจ้าจ้าอันนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาอยู่งวดนี้ก็เนาะค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยววันที่31แอดมาตามให้อีกรอบค่ะ
จ้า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 
ค่ะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะ
จ้าขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ